สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดยาทิพย์ VIP สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้ 4781 นะครับ 4781 แคปหน้าจอไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมทุกท่าน แนวทางเด่นบน 110 หน่วย มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน ต่อมาจะเป็นแนวทางโกรันครับ วิ่งบน เลขวิ่ง 2 ตัวพื้นหลังสีทองของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มี 0 0 ก็มาตำแหน่งหลักร้อยเนาะหวยออก 019 สถิติโกรันของอาจารย์ครับ 3 งวดหลังสุดเข้า 2 หลุด 1 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 6 กับ 9 ทุกท่านงวดใหม่ อาจารย์บอกว่าเด่นไปที่เลข 6 รองที่เลข 9 ครับ ตามนี้แนวทางโกรัน เลขวิ่ง 2 ตัวของแอดเก้ ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งลูดบนล่างเลขวิ่ง 2 ตัวของแอดคอคนค้นสูตร งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้ 7 กับ 9 9 ก็ไปบนนะครับหวยออก 019 งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ตัวเดิมนะครับ ได้ 7 กับ 9 ทุกท่านได้ 7 กับ 9 วันที่งวดใหม่ชัดเจนครับ 16/5 มาลุ้นกัน ตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะลงล่าง แนวทาง วิ่งบนล่างของแอดคอคนค้นสูตรเลขวิ่ง 2 ตัว ถัดมาใครรอแนวทางของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชน ข้อมูลวิ่งบนล่างเลขวิ่ง 2 ตัว รูปภาพเด็กปั่นจักรยานมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มีเลข 9 ทุกท่านที่มาก็ไปบนเนาะหวยออก 019 นะครับ เข้าตำแหน่งหลักหน่วย สถิติของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ บางงวดก็ลงไปล่าง บางงวดก็ขึ้นบน แคปหน้าจอไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 2 กับ 3 ทุกท่านงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ วันที่ชัดเจนครับ 16/5 2566 มาลุ้นกัน ตัวไหนจะมาวินมาแล้วจะไปบนหรือว่าจะลงล่าง แคปหน้าจอให้ไวครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลเด่น 10 หน่วยบนเลขเด่น 3 ตัวพื้นหลังสีขาว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้านะครับเข้า 2 ตัวกันเลยทีเดียวเชียว สูตรของอาจารย์ได้ 9 กับ 1 นะครับ 9 ไปหน่วย 1 ไป 10 ทุกท่าน หวยออก 019 งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับคือใบฝั่งทางขวา 16/5 เด่น 10 หน่วยบนของอาจารย์ได้ 0 1 แล้วก็ 2 ทุกท่าน 0 1 2 อีกตัวอะไรดีแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ จัดไปทุกท่าน แนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชนพื้นหลังสีขาว ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยของหลวงปู่ชัยครับสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น 3 ตัว ก็จะมี 0 1 แล้วก็ 2 ทุกท่าน 0 1 2 วันที่อยู่ตรงนี้ครับ 16/5/66 แนวทางเด่นร้อยของหลวงปู่ชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดน้ำพุครับ งวดใหม่ของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างทุกท่านได้เลขคู่ก็จะมี 2 4 6 8 0 นะครับ 2 4 6 8 0 มาลุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมาหลักร้อย อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นสูตร 10 ล่างคู่คี่ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เลขคี่นะครับก็จะมี 91357 ทุกท่าน 91357 ใครตามของแอดน้ำพุแคปหน้าจอเอาครับ 10 ล่างคู่คี่ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนอบน V1 เลขเด่น 2 ตัวของแอดมังกรเดียวดาย สูตรของอาจารย์ได้ 0 กับ 3 ทุกท่าน 0 กับ 3 มาลุ้นกันตัวไหนจะมา 10 ตัวไหนจะมาหน่วย วันที่ชัดเจนครับ 16/5/66 ใบนี้เด่นสอนอบน V1 อีกใบหนึ่งครับใบนี้เด่นสอนอบน V2 ตรงนี้ทุกท่าน สูตรนี้ของอาจารย์ได้ 3 กับ 5 นะครับ 3 กับ 5 วันที่ชัดเจน ตามนี้ทุกท่านเด่นสอนอบน V1 กับเด่นสอนอบน V2 แคปหน้าจอเอานะครับแนวทางของแอดมังกรเดียวดาย ถัดมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนตัวเดียวของแอดรัชนกมีโชค สูตรของอาจารย์ได้เลข1ทุกท่านได้เลข1ครับสูตรนี้ ใครตามสูตรของแอดรัชนกแคปหน้าจอให้ไวเลย ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกรมเกตนุชนะครับใบนี้เป็นแนวทางมาครบสอนอบนแล้วก็มาครบสอนอล่าง มาครบสอนอบนของอาจารย์ได้1 2 3 7 8ทุกท่าน1 2 3 7 8มาครบสอนอล่างของอาจารย์ได้0 1 2 6 7นะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของแอดกรม ถัดมายังอยู่กันที่แนวทางของแอดกรมนะครับใบนี้เป็นข้อมูลวิ่งล่างเลขวิ่ง2ตัว สูตรของอาจารย์ได้1กับ2ชุดที่ติด1ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็จะมี1 9 1 8 1 6แล้วก็17ครับ ชุดที่ติด2ก็จะมี28 29 27แล้วก็26ทุกท่าน ตามนี้ คุณผู้ชมชอบชุด1หรือชุด2แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับ แนวทางวิ่งล่างพร้อมกับเลขชุด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลบนล่างของอาจารย์นะครับอาจารย์ให้แนวทางมาทั้งหมด3ชุดด้วยกันเป็นข้อมูลชุด2ตัว อาจารย์ให้2 9 3 1แล้วก็60มาทุกท่าน2 9 3 1 6 0เป็นข้อมูล2ตัวบนล่างนะครับอีก1ข้อมูลของแอดกรม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของ B&Y ทุกท่านงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ หวยออก019ของอาจารย์ไม่มีทุกท่าน งวดก่อนหน้าของอาจารย์เข้า2ชุดนะครับงวดที่ออก906 2งวดหลังสุดของอาจารย์มีเข้าแล้วก็มีหลุดงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน ใบเต็มของอาจารย์ประมาณนี้ วันที่อยู่ด้านล่างชัดเจน 16/5/2023 คู่โต๊ดบนของอาจารย์ตามที่เห็นทุกท่าน วันที่ 16/5 ชัดเจนครับตามนี้ แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นกันดู ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์มารับไปเนาะ ถัดมาครับใครรอแนวทางเลขตารางของอาจารย์คมมาแล้วครับ งวดที่ผ่านมาตัวเลขของอาจารย์ที่มาก็จะมีเลข9เลข0แล้วก็เลข6ทุกท่าน9 0ไปบน6ลงล่างเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับฝั่งทางซ้าย เลขในตารางด้านบนของอาจารย์มี3กับ0ตรงกลางได้7 4 1ข้างล่างได้8กับ5ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านล่าง 30 741 แล้วก็ 85 แนวทางเลขตารางของแอดคมครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของขุนแผนนครพนมนะครับใบนี้เป็นแนวทางสนบนล่าง อาจารย์มีแนวทางมาให้รวมก็15ชุดเนาะไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล3ตัวโต๊ดนะครับทุกท่านสูตรของอาจารย์ก็ตามที่เห็น110หน่วยแล้วก็แต้ม110หน่วย อยู่ในส่วนตรงนี้ สรุปผลการวิเคราะห์จาก2สูตรไม่มีสูตรใดผิดรวมแล้ว32ชุดครับ อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ขุนแผนนครพนม ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์บุญมนัสนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุด3ตัว สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับไล่เรียงดูได้แคปหน้าจอเอา วินสอนอบน110หน่วย10หน่วยแต้ม10แต้ม110หน่วยอยู่ตรงนี้ แต้ม110แต้ม100หน่วยแต้ม10หน่วยประมาณนี้ครับใครตามแต้มของอาจารย์ก็แคปตรงนี้เนาะ สรุปผลการวิเคราะห์จาก8สูตรไม่มีสูตรใดผิดรวมทั้งหมด47ชุดทุกท่าน ไปดึงชุดเด่นกันดูครับแนวทางของอาจารย์บุญมนัส ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลแต้มนะครับซ้ายมือแต้มสอนบนของอาจารย์บุญมนัส อยู่ในช่องนี้ทุกท่านตรงกลางจะเป็นแนวทางแต้มสอนบนของขุนพิพร แล้วก็ใบฝั่งทางขวาเป็นข้อมูลแต้มล่างของอาจารย์บุญมนัสนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางแต้ม2ตัวล่างของแอดรัชนกมีโชค สูตรของอาจารย์ได้012อยู่ด้านล่างสุดทุกท่าน012แต้ม2ตัวล่าง ถัดมาก็แต้ม2ตัวบนของอาจารย์ครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้แต้ม9กับแต้ม1ทุกท่านได้9กับ1แต้ม2ตัวบน ถัดมาใบนี้เป็นแนวทางแต้มรวมร่างของใบ FK13 สูตรของอาจารย์ได้902ครับ902แต้มรวมล่าง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ